อันนี้อาจจะตอบโจทย์นะเพราะว่านางขนาดเล็กนิดเดียว
อืม ใช่
แล้วฉันก็จะเมื่อยที่ไหนฉันก็จะเอาไปแค่นั้นแหละ
เออ ใช่ใช่พกไปออฟฟิศก็ได้นะเธอ
เวลา ใช่พกไปตอนเมื่อยอ่ะ
ทำงานอยู่อีกข้างหนึ่งจับมาอีกข้างหนึ่งจับ รีวิวเครื่องนวดแบบพกพาเอาใจสายรักสุขภาพและพนักงานออฟฟิศ
เย
วู้ฮู
้
้
เอาใจใส่รักสุขภาพอยู่แล้วช่องเรา
ใช่ตอนนี้เหมือนเปิดคลินิกสุขภาพอะ ถ้าคุณอยากดูอะไรที่มันตอบโจทย์เรื่องสุขภาพ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างอะ
เออ
เปิดช่องผมอะถ้าจะมี gadget หรือว่ามีของทุกอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพโต๊ะที่นอนเก้าอี้อันนี้เครื่องนวดมาแล้ว
ทุกอย่างอ่ะเออ อืม มาละมาละ
เครื่องนวดมาแล้วคือเอาจริงๆอ่ะมันก็ประสบปัญหาแหละ
เออ
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะได้เครื่องนวดนี้มา
อืม
เราก็มีปัญหาเรื่องการปวดกล้ามเนื้ออยู่แล้ว
อะไรของเราอยู่แล้ว
อย่างไลฟ์สไตล์ผมอ่ะจะเล่นฟุตบอล
อืม
เล่นกีฬาออกกำลังกายแล้วก็นั่งทำงานซึ่งไอ้
อืม
3-4 อย่างเนี้ยมันจะเป็น feel ที่เราต้องใช้กล้ามเนื้อหรือว่าเกร็งกล้ามเนื้ออยู่เป็นเวลานานแต่ว่าเราอ่ะก็มีการยืดหรือการ
อืม
warm down warm อะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันไม่หายเมื่อยซะทีเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำไม่ถึงหรือว่าทำไม่ถูกจุดแล้วมันกล้ามเนื้อเราไม่คลายนึกออกปะของเธอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเริ่มมาเล่นฟิตเนสแล้วก็นั่งทำงานนานเพราะแค่อยู่กับโต๊ะทำงานเนี่ยวันนึงน่าจะไม่ต่ำกว่า10
อืม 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 เออมาทำงา น
ชั่วโมงนะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็ปวดเกร็ง
ไม่ต่ำกว่า 10จริงอ่ะ
ก็เลยนี่เอาตัวนี้มาตอบโจทย์ให้ทั้งเขาเลยเธอโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนเพราะนี่คือ
เออ อืม
Philips Massage PM 75 PM 2.5 PM 2.5 ทุยทุยทุย
<laughs> ดีดี
นี่คือ Philips Massage PPM 7501 คือการ massage เอ้ย massage กันก็คือตัวเครื่องนวดอะแบบพกพาตัวนี้จะเป็นของแบรนด์
เออเครื่องนวด
Philips นะครับที่ผมเอามาใช้คือจริงๆก็เลยอยากลองเพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อนเลยไม่เคยใช้ไอตัวเครื่องนวดอย่างเงี้ย
อืม ส่วนใหญ่อะจะนวดเหมือนกันแต่ว่าก็จะไปนวดที่ร้านแต่ว่าเราอะไปร้านบ่อยๆไม่ได้เพราะไม่ค่อยมีเวลาอันนี้อาจจะตอบโจทย์นะเพราะว่านางขนาดเล็กนิดเดียว
อืม ใช่
แล้วฉันก็จะเมื่อยที่ไหนฉันก็จะเอาไปแค่นั้นแหละ
เออ ใช่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มาเดี๋ยวเรา unbox กันเนาะกล่องเขาเล็กมากคือมันพกใส่กระเป๋าได้แล้วมันไม่หนัก
ใช่คือพกไปได้ทุกที่อ่ะพกไปที่ทำงานพกไปตอนฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเขาอ่ะจะมี
ตัวเครื่อง
ตัวเครื่องอ่ะจะเป็น feel ประมาณนี้ ตัวเครื่อง feel ประมาณนี้ประมาณหนึ่ง
นางจับแบบนี้นางจับแบบนี้นี่นางจับล็อกแบบนี้
อ่า
นี่ล็อกแบบนี้แล้วก็กดปุ่มตรงนี้
อืม
คือเขาจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เนาะ
อ่า
แล้วก็กดลงไปมันก็จะเป็นระดับเครื่องนวดอะไรอย่างนี้
อืมประมาณนั้น
แล้วก็ในกล่องมันจะมีมาทั้งหมด6หัว
ใช่
6หัวเนี้ยมันใช้งานแตกต่างกันนะทุกคน
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่
หัวแรก
หัวแรกก่อนนะครับหัวแรกจะเป็นตัววัสดุไทเทเนียมแบบแบนนะทุกคนนี่ เป็น feel ประมาณนี้ ตัวนี้คือตัวที่ติดมากับเครื่องเลย อันนี้เหมาะกับอะไรเธอ
ตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบว่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อตอนหลังออกกำลังกายแต่จริงๆอ่ะคือมันสามารถใช้ได้เลยนะทุกคนมันสามารถใช้ได้เลยแต่แคทอ่ะอาจจะชอบแบบว่าเอา
อือฮึ อืม
oil อ่ะลง
อ่า
มันจะได้แบบ feel ลื่นๆอะไรอย่างงี้ถ้าใครชอบนวดน้ำมันอ่ะหัวเนี้ยแนะนำลง oil แล้วก็แบบค่อยๆค่อยๆไล่ค่อยๆไล่อย่างเงี้ย
อืม อืม
เลิศเลิศแล้วมีอีกหัวหนึ่ง
โอเค
ที่ชอบใช้
อีกหัวหนึ่งนะครับ
อีกหัวหนึ่งที่ชอบใช้ก็จะเป็นหัวลูกยาง
นี่หัวลูกยางจะเป็นอย่างนี้
นางก็จะเป็นกลมๆอันนี้ใช้ได้ทุกวันคือแบบว่าถ้าอันเนี้ยติดไว้กับนี่เลยแล้วก็พอเวลาเมื่อยเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาใช้ตอบโจทย์
คืออันเนี้ยมันเป็น feel แบบว่าเหมาะสำหรับนักกีฬาเพราะว่าถ้าเกิดใครเคยเห็นแบบว่านักฟุตบอลอ่ะเคยดูแบบว่า training หรืออะไรแบบในคลิปอะนะเขาจะใช้หัวแบบเนี้ยนวดกล้ามเนื้อเขาเวลาแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือยืดกล้ามเนื้อเขาจะแบบค่อยนวดไปมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อแบบผ่อนคลายเนี่ยอันเนี้ยเขาชอบหัวนี้ที่สุดละ
หรออันนี้ใช้ง่าย
เออ ใช่มันใช้ง่ายนะทุกคนต่อไปนี่ อันนี้จะเป็นหัวโค้ง นี่ จะเป็น4ปุ่มกลมๆอยู่ด้านบนตรงนี้นะซึ่งหัวโค้งเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องการนวดบริเวณกว้างนะทุกคน
ก็คือหัวมันจะใหญ่แหละหัวมันจะแบบแบนออกแล้วเวลาเราใช้อ่ะมันเข้าล็อกนะเข้าล็อกพอดีมันจะได้ไม่ต้องเฉพาะจุดไง
ใช่ เออเออ ใช่ต่อไปจะเป็นหั
หัวหลิม
วหลิมจริงปะเนี่ย
ไม่รู้
หัวลิ่ม
ก็คือหัวตัดแบนๆน่ะ
ซึ่งไอตัวนี้มันเหมาะสำหรับกลุ่มกล้ามเนื้อมัดใหญ่นวดกระชับสัดส่วนอันนี้อาจจะเป็นเฉพาะจุดหน่อย
มัดใหญ่ก็แบบพวกขาน่องสะโพกอะไรพวกนี้แบบมันก็แบบเฉพาะจุดตรงนั้นได้
ใช่ ใช่ ใช่
อีกหัวหนึ่งก็เฉพาะจุดเหมือนกันก็จะเป็นหัวแหลมปะ
นี่หัวแหลม
ปะ อันนี้ก็เฉพาะจุดเหมือนกันมันก็จี้ลงไปเลย
ก็จะเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกนะบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วคือมันอาจจะเป็น feel แบบว่ากล้ามเนื้อที่มันปวดลึกๆอ่ะใช้อันนี้อ่ะคือมันไม่ได้ชิ้นใหญ่มากมันจะทำให้แรงความถี่อ่ะมันเข้าไป
มันจะลึกมากกว่า
มันจะกดเข้าไปในกล้ามเนื้อ
บวกกับระดับของอันนี้อีกแล้วก็หัวสุดท้าย
ใช่ สุดท้าย จะเป็นหัวรูปตัวยูนะครับทุกคนเป็นแบบนี้นะ
อันนี้ก็แบบกว้างนะแต่เนี้ยเฉพาะจุดกว่า
แล้วเขาบอกว่ามันเข้มข้นกว่า
เจาะแบบว่าเข้มข้นกว่าเฉพาะจุดกว่า
ถูกต้องก็เอาง่ายๆว่าแต่ละหัวมันมี
ฟังก์ชันไม่เหมือนกัน
ฟังก์ชันไม่เหมือนกันมันตอบโจทย์แต่ละส่วนของร่างกายไม่เหมือนกันก็เอาไปเลือกเฉพาะจุดที่มันจำเป็นต้องใช้นะทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นศึกษาก่อนนะว่าตรงไหนมันเหมาะกับอะไรอย่าเพิ่งแบบไปลองใช้มั่วเพราะว่าเรื่องกล้ามเนื้อมันมีเรื่องของ
เส้นประสาท
เส้นประสาทอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับทุกคน ต่อไปเราจะมา
พูดเรื่องระดับความแรง
พูดถึง ใช่
ของสิ่งนี้
ระดับความแรงหรือระดับความถี่แล้วกันเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะมันสามารถปรับได้ทั้งหมด5ระดับขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือ1ก็อาจจะเบาหน่อย2ก็ค่อยๆไต่ระดับไปถึง5 ใช่คือระดับ1เนี่ยเขาบอกว่ากระตุ้นความตื่นตัวของร่างกายที่
ค่อยแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
1,200 รอบต่อนาที เดี๋ยวเรามากดเลยนะแล้วทุกคนฟังไปพร้อมกัน นี่นะ วันนี้ มันจะมี
ไฟ
ไฟ
แล้วกดเลยกดทีเดียว
จะเป็นไฟสีเขียว แล้วก็ค่อยกลับมาที่จุดเดิมเป็นสีนี้นะครับขับไล่ความเมื่อยล้า 1,600 รอบต่อนาทีอันนี้คือหมายถึงระดับที่2นะ
อืม อืม
ต่อไประดับที่3คลายการกดเบียด 2,200 รอบต่อนาทีไป ดูดิถ้าดูหัวมันจะถี่มากกว่าเดิมเลยผมแทบมองไม่เห็นแล้วเนี่ยหูตาผมเป็นอะไรไปเนี่ยหมอ
<laughs> ดีแล้ว
ต่อไประดับที่4นะครับบรรเทาอาการปวด 2,600 รอบต่อนาที let's go โอ้โห ดูดิถ้ามองไม่เห็นนะทุกคน แล้วก็สุดท้ายนะครับระดับที่5การปั้นรูปร่าง 3,200 รอบต่อนาที โอ้โห อันเนี้ยมันน่าจะปั้นกล้ามเนื้อและเฉพาะจุดและ
เออ
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิดมีข้อมูลในการใช้หรือว่าใช้เป็นอ่ะใช้ตามที่เหมาะสมจะได้แบบ safe safe แต่ถ้าเป็นมุมผมนะถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปอ่ะหรือว่าออกกำลังกายที่เราไม่ได้เป็นนักกีฬาทั่วไปอ่ะเราใช้อยู่ประมาณระดับ1ระดับ2คิดว่าน่าจะ
อืม
work 2 อ่ะ
มันอยู่ที่มัดกล้ามเนื้อด้วยนะบางทีแคทรู้สึกว่าแบบถ้าอย่างคออย่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นมัดเล็กใช่ป่ะมันก็จะแบบว่าไม่ได้ใช้ความถี่ความแรงเยอะมากแต่พอมันเป็นมัดใหญ่ๆที่ต้องแบบเฉพาะจุดอะ
ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่าเออ ใช่ ใช่
เราก็จะใช้แรงหน่อยจริงๆอะไปลองใช้กันดูมันจะรู้เองว่าอันเนี้ยคือถึงอันเนี้ยคือไม่ถึง
อืม ใช่
ต้องแรงระดับเท่าไหน
เดี๋ยวเรามาบอกข้อดี
อืม
ของไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับอย่างแรกเลยรู้สึกว่ามันพกพาง่าย
อืม อืม
เบากระทัดรัด
อืม
คือมันมาพร้อมกับไอ้กระเป๋าตัวเนี้ย คือมันจบเลยแบบที่เธอบอกอ่ะ
อืมมันพกง่ายอ่ะพกไปฟิตเนสก็ได้พกไปไหนก็ได้เวลา
ใช่เนี่ย ใช่เนี่ย พกไปออฟฟิศก็ได้นะเธอ
ใช่พกไปตอนเมื่อยอ่ะ
ทำงานอยู่อีกข้างหนึ่งจับมาอีกข้างหนึ่งจับ
<laughs>
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น feel แบบระบบขับเคลื่อนด้วยโลหะทั้งหมดคือวัสดุการใช้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าเกลียดอ่ะ
อืม
มันดีมากๆอ่ะจริงๆราคามันก็ไม่ได้แรงมากนะราคาดีเลยนะ
อืมอืม เป็นตัวเริ่มต้นของเครื่องนวดเลยปะ
ใช่
อืม
คือเอาไปทดลองใช้ก่อนจริงๆมันดีแหละนะ
อืม อืม
ลองดูแล้วก็ที่สำคัญคือมันนวดลงลึกถึง8มิลลิเมตรคือมันก็ทำงานประสิทธิภาพได้ดีเลยอ่ะอันเนี้ยไม่เข้าใจป๊าป๊าและแม่ๆแล้ว คือที่อย่างเงี้ยอยากจะออกกล้อง เออ ไอ้นี่นวดไอมอนได้ไหม
ไม่ได้ทุกคนขอเอา <laughs> แซลมอนมาอยู่ด้วย
อยากถ่ายด้วยนะครับที่เหลือก็ เอา feeling เราเลยมี6หัวใช่ไหมแล้วก็มี5ระดับอะก็รู้สึกว่ามันก็
อืม
work แล้วอะบางอย่างเรารู้สึกว่าเลเวลสูงๆเรารับไม่ไหวอย่างที่บอกอะมวลกล้ามเนื้อเราไม่เยอะเราเลเวล 1เลเวล2ก็โอเคแล้วก็ดี
อืม ส่วนตัวแคทคือแบบว่ายังไม่เคยใช้ตัวไหนเหมือนกันเพิ่งมาเคยใช้ตัวนี้ตัวแรกก็รู้สึกประทับใจนะรู้สึกว่าโอเคเลยอะเราอาจจะเปิดใจไปต่อกับเครื่องนวดก็ได้อะ
เออ อืม ก็ประมาณนี้ฝากด้วยอันนี้เหมาะกับใครง่ายมากเลยเหมาะกับทุกคน
คนทั่วไป
เพราะเราก็ทำงานออฟฟิศใช้ร่างกายในการทำงานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะนักกีฬา
คนทั่วไป อืม อืม
ออกกำลังกายฟิตเนสอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ e-commerce ก็คือที่ Shopee หรือว่าถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง description ตรงนี้ให้ทุกคนไปกดซื้อกันนะทุกคนสบายมากๆเลยก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเครื่องนวด Philips Massage PPM 7501 นะครับผมเยี่ยมมากๆก็เจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดซื้อกันทุกคนดีมากบ๊ายบาย